ว่าตีขึ้นฝั่ง ไม่แน่หรอกเผื่อมีตัวนะเว้ย เฮ้ย มีตัวด้วยนะโอ้โหแล้วลอยอย่างนี้โอ้ยรถไอ้รถ เอาละครับสวัสดีครับผม akefreedom นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ต่างจังหวัดนะครับผมวันนี้ก็จะมาตกปลานอกเกมนะฮะ วันนี้จะตกด้วยเหยื่อปลอมชิ้นนี้นะครับผมเขาเรียกว่ากบแก้คันครับผมเป็นกบจิ๋วนะครับผมกบจิ๋วแก้คันตัวนี้ครับผมตัดขามันออกนะแล้วก็รอกที่ผมใช้เป็น Shimano K9 นะครับผม Shimano K9 150 HG นะครับผมเป็นตัว high speed นะครับส่วนคันเป็นคัน Daiwa นะครับผมคัน Daiwa Laguna นะครับผมนะครับคัน Daiwa Laguna นะครับผมลาย8-17นะครับผม ความยาว 6.6 นะครับตามนี้เลยส่วนสายผมใช้สาย PE 1.5 นะครับเป็นของ ONC นะครับผมเหนียวหนึบจริงๆของเขาเนี่ยดีจริงๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มตกปลาที่นี่แล้วหมายที่เราจะตกวันนี้นะครับนี่ จะลองดูนะจะเดินไปเรื่อยๆตรงถึงนู่นเลยครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาช่อนหรือเปล่าน้ำมันเริ่มแห้งนะครับผมสังเกตดู น้ำเริ่มแห้งนะครับผมว่าอาจจะมีตัวได้เดี๋ยวลองเดินตีดูนะครับวันนี้น้ำเริ่มแห้งนะครับผมเดี๋ยวลองตีดูเผื่อฟุกเจอตัวนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตกดีกว่าจะลองที่ผิวน้ำกันนะครับผมเนื่องจากว่าน้ำมันตื้นมากลองดูก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ่ายลำบากด้วยเลยต้องเดินถือกล้องไป <laughs> แล้วก็อีกมือตีเบ็ด นี่ครับผมกบจิ๋วนะฮะลองดูก่อนนะครับว่ามีตัวหรือเปล่าน้ำตื้นมากครับผม ปุ๊บ แมปนี่ตีขึ้นฝั่งดู ฝั่งนี้ผมว่าน้ำมัน นี่มากเลยอะ น้ำดูไม่มีตัวมากเลย <laughs> เดี๋ยวลองตีดูก่อนเผื่อฟุก บางทีมันชอบมีอยู่น้ำขังพวกปลาช่อนบางทีอะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ลองตีดูก่อนไม่มีเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนหมาย โอ้ย ลงมาเมื่อกี้เหมือนมีตัวมากเลยอะจังหวะหน้าได้มากเลยอะ เช็ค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 แป๊บ ลองเซิร์ฟดูหน่อย เผื่อมีซุ่ม เผื่อมีซุ่ม ไม่มีเว้ย โอเคตรงนี้ไม่มีใช่ไหมเปลี่ยนหมายดูครับผม ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในป่าครับผม หาหมายก่อน นี่เฮ้ย พุ่มๆอย่างเงี้ย เฮ้ยมีรอยของกินด้วยอ่ะ แสดงให้คนตกแล้วอะไรแน่มีคนมาตกแล้วแน่เลยตรงเนี้ย ผมขอลองหน่อยแล้วกันตรงนู้นน่าสนนะริมๆนู้นอ่ะ ขอจัดการแป๊บหนึ่ง แกะจิ๋วแก้คัน วิ ตีแป๊ก ว่าตีขึ้นฝั่ง ไม่แน่หรอกเผื่อมีตัวนะเว้ย เฮ้ย มีตัว เมื่อกี้ผมเห็นปลาช่อนวิ่งว่ายตามเลยเมื่อกี้ผมเห็นเลยอะ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นป่ะนะเมื่อกี้ เฮ้ยเมื่อกี้มันว่ายตามเหยื่อผมเลยอะ ตัวมันดำขนาดก็ใช้ได้อยู่นะ วิมี เฮ้ยโหเมื่อกี้เสียดายมากเลยไม่น่ารีบเลย ไม้แรกตามเลยเมื่อกี้ผมเห็นเลยครับผมไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ โหตัวดำๆเมื่อกี้ เสียดายจังไม้แรก โอเคสรุปมันไม่เอาครับผมย้ายหมายเสียดายมากเลยเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยวลองตีตรงนี้ดีกว่ามีตัวหรือเปล่านะ ค่อยๆขยับไปเรื่อยตามคลองตียากเอาเรื่องเว้ย ข้างบนก็มีต้นไม้ข้างๆก็มีต้นไม้ สะบัดม็อบก่อน โชว์โอ้โหไม่ถึง ถ้าขึ้นฝั่งจะสวยมากเลยเนี่ย น้ำตรงนี้ก็นิ่งระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้ำลึกหรือเปล่าถ้าลึกนี่ เหยื่อใต้น้ำมันจะ work กว่าเพราะตอนนี้อากาศมันร้อนใช้ได้อยู่ ผมก็มาแอบตกตามต้นไม้นี่แหละใต้ต้นไม้ร่มๆ โอ้ยไม่ถึงฝั่งอีกแล้วอ่ะ ผมกะระยะเบานิดเดียวเอง นี่ครับคลื่นน้ำที่สวยงามครับผม เดี๋ยวพอผมตัดขามันเป็นอย่างนี้แหละอุ้ยมีตัวด้วยแล้วโอ้โหแล้วลอยอย่างนี้โอ้ยรถไอ้รถ กูรีบวัดไปหรือเปล่าวะเนี่ย หลุดไปแล้ว เฮ้ย โอ้ปลาช่อนไซส์เดิมเลยมึงเนี่ยเสียดายว่ะนี่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็ตกก็ได้นะครับตรงนี้บ่อเขา นี่ตกตรงนี้ดีกว่า นี่ ทางกล้องแป๊บ โอเค โอเค ไม่มีตัวเปลี่ยนหมายมาตรงนี้ดีกว่ามีป่ะ ขอดูก่อนนะครับตรงนี้มีเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ นั่น ไม่ถึงฝั่งด้วย เหมือนแถวนี้ไม่มีตัวละ อุ้ย ได้แล้วครับหนึ่งตัวช่อนป๊อกครับผมเฮ้ยช่อนป๊อก <laughs> โอ้ยเกือบหลุดแต่นิดเดียวเข้าก่อนเข้าก่อน อุ้ยได้แล้วครับผมมีครับผมนี่ ซ่อนใช้ <laughs> เขาเรียก ลิ้นพันเลยครับผมช่อนไซแวนครับผม ลงปุ๊บโดนปั๊บผมก็ไม่นึกว่าไม่มีตัวเนี่ยตีแบบเล่นๆตั้งนานขึ้นฝั่งลงฝั่ง นี่ครับผมในที่สุดเราก็ได้ครับวันนี้โอ้โห เกือบหลุด กบจิ๋วครับผมกบจิ๋วครับผมกบจิ๋วแก้คันครับผม นี่ไซส์ประมาณ ไซส์แวนนะปลาช่อนแวนนะผมนี่โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้ <laughs> ก็ตกไปประมาณ 24-25 ทีเองครับผมได้ตัวหนึ่งถือว่าโอเคแล้วครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอาจจะอยู่ในเกมในคลิปหน้าขอดูก่อนแล้วกันช่วงนี้ มันมีเกมอะไรน่าเล่นบ้างนะถ้าไม่มีเกมอะไรน่าเล่นผมก็ยังไม่ลงนะครับผมมาตกตอนบ่ายสองเอาดิ <laughs> ไม่กว่าได้ตัวหนึ่งก็โอเคแล้วครับผมวันนี้ ถือว่า คุ้มค่าแล้วเดี๋ยวผมจะลองตกนอกรอบอีกสักนิดหน่อยครับเผื่อมันจะมีตัวหลงๆมาสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผม วันนี้ ไปแล้วครับ เราทำกับผม
爱情。